ยื่นหน้ามานี่หน่อยสิ <laughs> ต้องหันตัวมาด้วยสิ มีคนคิดว่าดูแลเป็นพิเศษด้วยฮะ แล้วยังจะบอกว่าไม่เมาอีก ดูท่าทางจะเมายิ่งกว่าเก่าอีกนะเนี่ย รู้หรือเปล่า ขืนฉันรุนแรงกับคนไข้แบบที่เธอทำกับฉัน ฉันคงจะโดนฟ้องไปนานแล้วล่ะ ทีนี้จะหาว่าไม่ได้ทำอะไรงั้นเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เธอเอาหัวโขกฉันเข้าอย่างจัง ฉันยังเจ็บอยู่เลย เมาหนักขนาดนี้ เธอยังเห็นฉันชัดอยู่หรือเปล่านะ คนบางคนสายตาสั้นเวลาเมาจริงด้วย ไหนขอลองมองใกล้ๆอีกสักทีสิ พูดแบบนั้นน่ะแน่ใจเหรอ งั้นก็ลืมๆมันไปเถอะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันทำอย่างอื่นก็ได้ หลับตาลงก่อนสิ ใช่ ครั้งนี้ฉันไม่ได้หลอกเธอหรอกนะ